ภาวะโลกร้อน ตอน ติดอยู่ในโลกไซเบอร์
หนุ่มน้อยโทนี่ติดอยู่กับการท่องโลกอินเทอร์เน็ตและเกมออนไลน์
เล่นเกมนี้สนุกจริง ๆ
อยู่ ๆ หน้าจอคอมพิวเตอร์ของโทนี่ก็มีเมสเสจซึ่งทำให้โทนี่ชะงัก ฮึ อะไรนะ ในวันที่ แปด เดือนแปด สองพันแปด ได้มีมติให้เป็นวันปลอดการใช้อินเทอร์เน็ตและคอมพิวเตอร์ โดยที่เราจะหยุดเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเพื่อประหยัดไฟฟ้าและการเพิ่มปริมาณของคาร์บอน เพื่อลดสภาวะโลกร้อน จากสมาคมโลก
Oh no!
โทนี่ตกใจมาก เพราะวันพรุ่งนี้ต้องหยุดเล่นเกมอินเทอร์เน็ตและคอมพิวเตอร์ ตัวเขาจะไปทำอะไร เพราะทุกวันชีวิตของโทนี่ติดอยู่กับโลกไซเบอร์ทั้งหลายเหล่านี้ โทนี่นอนคิดอยู่นานว่าตื่นมาในวันพรุ่งนี้เขาจะทำอะไรดีนะ เช้าวันที่แปด เดือนแปด สองพันแปด โทนี่ได้เห็นทุกคนในเมืองพากันรณรงค์ลดภาวะโลกร้อน โทนี่จึงตัดสินใจเริ่มต้นด้วยการปลูกต้นไม้เพื่อทดแทนทรัพยากรธรรมชาติ โทนี่และเพื่อนๆทุกคนช่วยกันเก็บขยะในสวนสาธารณะ โทนี่นั่งดื่มน้ำอย่างสบายใจ เพราะเขาไม่เคยทำสิ่งดีๆแบบนี้มาก่อนเลย ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่ตอนนี้เขาก็มีความสุขมากกับการได้ช่วยโลก เมื่อโทนี่ได้เข้าร่วมทุกกิจกรรม จึงทำให้โทนี่ได้รู้ว่าการสะบัดตัวเองออกจากเครือข่ายใยแมงมุม ไปร่าเริงบนโลกแห่งความจริง และได้รู้ว่าสิ่งดีๆมีอยู่มากกว่าการเล่นเกมอินเทอร์เน็ตออนไลน์ เพื่อโลก เพื่อเรา มาช่วยลดภาวะโลกร้อนกันเถอะครับ
ในวันที่เราต้องไกลห่าง ในวันที่เธอนั้นอ้างว้าง อยากให้รู้ว่ารักไม่เคยห่างใจฉันอยู่ข้างๆเธอ ในวันที่เราต้องไกลกัน ข้างกายของเธอไม่มีฉัน เธอพบใครใครแล้วไว้วันขอเธอนั้นอย่าปั่นหัวใจ มองได้แต่อย่าชอบ เพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่านานอย่าสร้างความผูกพันให้ใจฉันไว้ใจสนิทได้แต่อย่ามากเดี๋ยวมันจะเกินมากกว่าเป็นเพื่อนกันจะไม่ได้และขอไว้นานคือรักที่ฉันจะปันไม่เคย
No, no, no. No, no.